ตาตตทักทายสบายดีและสวัสดีเพื่นเพื่อนเอ็ซทุกคนเด้อตอนนี้น่ะขอหนกำลังจี เอาไปในเมืองเนาะไปหารเลาะต่กี้แต่ก้อนนันมีแต่อยู่ตามทงให้งทงหน้าเนาะวันนี้ในควายสีเลาะเมืองเนาะแล้วก็ไปเบิ้งน้ำเล่เดิ้ลอันนี้ก็คืออันนี้แหน่ที่เอ็นแหนเช่ป้อันนี้ก็คืออันถนนหน,นทางที่ไปเนาะทางบรนเนาะบรรณามากกันก็จะประมาณนี้แล้วทุกคน อจุดนี้ก็คืออันโคเนาะโคอู่โคฟ้าม,มันน้ำแม่น้ำเซ่เนาะเซ่จำพอดเนาะนี่้นนี่ก็คืออันแม่น้ำเซ่โคเนาะก็คือโคฟค้าพักพักพุนาไปเมื่อก็จะมาทางนี้เนกกาะเพราะว่าอันไปทางลาดซุม้มรถไปไม่ได้เนาะหย่าน้ำรถใหญ่รถมอเตอร์มานี่ก็จะขุ่นเต็มหน้าทุกคนเลยขุ่นกำลังมาะ ตอนนี้ค่อยก็มาหอดอันโคบ้านกุฏินเนาะก็จะเป็นน้ำน้ำที่มันไหลเ็นทานโขยนี่นะเนาะธรรมศาสติตามตั้ง ตอนนี้การล่างจะห้าเมืองนะทุกคนนี่คือั่างลงนาเมืองนะเนาะนี่คือเมืองอาสซอร์ไพรนเอาไปเมืองแล้วกาทางมันกาสบายขึ้นเนาะทุกคน

นี่ก็คือเป็นอันอ้างซุยเนาะทุกคนเนาะนี่มันก,กว้างคว่จะจุดแจงตาพวกเรากคนเลยอยู่จ,จุดนี้ก็จะมีเฮอเนอะทุกคนเนาะมีเฮออยู่อันสองลำเนาะนว่าเป็นเฮอที่เย็นพี่น้อง ชาวบ้านอยู่แถวเคือนี่นะ่นจะว่าอันหากินเนาะหาปูหาปลาหาหอยหากินเนาะเพราะว่าอันหากินอยู่ในอ่างน้ำสุยนี่เนาะอันนั้นก็จะเป็นบ่อนอันหาอ,อาหารเนาะบ่อนกินดื่มกันเต็นแตะดื่มน,น้ำนั่นเอง อันนี้ก็คือด้านล่างนะปรัะ้วก็อันนี้อยู่ถึงถึงครูอีฝั่งนี้เนาะอันนี้จะเป็นทุ่งไห้ทุ่งหน้าของข้าเจ้าเด้อทุกคน ปีนั่นแล้วแล้วตอนนี้นะเขาเอ็ดเขาเฮ็ดหน้าแซ่งนู่นนู่นแล้วบ้านคอยนะมันไม่ได้มีเนีเพราะว่ามันม่มีน้ําำด้ทางที่มันน้ำมันหลายน้ำมันมีได้แห้งแล้วก็เลยเฮ็ดหน้าแซงเนาะใส่ใส่หน้าเฮ็ดหน้าแซงต่อเลยอย่างนี้กับเขาปัจจัยดำแต่เฮ็ดคือเดียวเพราะว่ามันมีน้ำเหมือนกันน้ำมันมีได้แห้งเลยด้เฮ็ดหน้าปีแล้วก็ต่อหน้าแซงเลย cháy sổ cái thằng sổ cái thằng คลิปนี้ก็รสิจุเป็นตัวนี้เนาะขอขอกใจคนืปอนดิฟซีทุกคนที่รับชมและติดตามคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบใจละลายเด้อ